สบประมาทดังเพราะแม่เป็นดาราวีวีสุดสวยควงต้องรัชนีกรเปลื่ยใจแสนร,ระทงงานนี้ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมานิยามมีแค่คำเดียวคือสวยได้แม่สำหรับวีวีวเวโรนิกาลูกสาวคนสวยของคุณแม่หน้าไทย ต้องรัชนีกรที่ควงคู่กันมาออกรายการคุยแซบโชว์เพราะก่อนหน้านี้เกิดเป็นไวร่าว่าเด็กสาวคนนี้ทำไมร้องเพลงเพราะจังหลังไปออกรายการแข่งขันการร้องเพลงมาโดยทั้งคู่มาเมาส์มอยสไตล์แม่ลูกรับวันแม่ที่กำลังจะมาถึงพร้อมสไตล์การเลี้ยงลูกแบบไม่เหมือนใครรวมถึงคำถามที่ทำให้แม่ต้องถึงกับสะอึกจนกลายเป็นเรื่องทะเลาะกาัน เมื่อลูกสาวถามว่าพ่อของหนูคือใครวีวีหนูเป็นคนที่เขินเขินกับทุกคนเลยเขินมากกับคนที่อยู่ใกล้ตัวอย่างวันนี้มาออกรายการและเพื่อนเห็นและมาแซวเราก็เขินไปอีกแต่ความสามารถวีวีขนาดนี้แต่แพ้คนที่มาร้องลิปซิง์วีวี มันไม่ได้เชิงลิปซิงคแต่เหมือนว่าเขาเอาไม้มาเองเอาอุปกรณ์มาเองเขาออโต้จูนกับไม้ยังไงเขาก็เพราะกว่าหนูอยู่แล้วซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมอุปกรณ์มาขนาดนี้เพราะคิดว่าถ้าคนเราเก่งจริงอุปกรณ์พวกนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะซึ่งเราได้ที่สองแต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรแต่แค่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ต้อม ตอนแรกเราก็บอกว่าไม่เป็นไรแต่เขาก็เล่าให้ฟังว่าคนกรีดให้เขาเยอะกว่าคนที่ได้ที่หนึ่งอีกนะเราก็บอกว่าให้จงภูมิใจเพราะได้เสียงกรีดเยอะกว่าเห็นว่าคุณแม่ไม่รู้ว่าลูกร้องเพลงได้ต้อมคือตอนเด็กๆไม่ว่าจะร้องเพลงหรือตีกลองหรืออะไรนางจะไม่ให้แม่รู้นางจะอายนางจะเขินอย่างตอนเด็กที่จะไปประกวดร้องเพลง เราก็เอาลูกไปให้เพื่อนของเราสอนแต่อีแม่ต้องไปอยู่ข้างนอกห้ามอยู่ตอนที่กำลังสอนไม่งั้นลูกจะไม่ยอมร้องเพลงแต่เอาก็แอบดูผ่านกระจกอยากรู้ว่าร้องได้ไหมและเรื่องเป็นเนื้อง,งอกในคอตอนกี่ขวบวีวีประมาณสิบกว่ากว่าขวบคือตอนนั้นถ้าจับหรือส่องกระจก คอหนูบวมมบกว่าคนปกติเหมือนคนเป็นไทรอยพอจับจับเจอเป็นลูกกลมเราก็คิดว่าทุกคนก็อาจจะมีแต่อาจจะใหญ่กว่าคนอื่นจนไปถามแม่แม่ก็บอกปกติมั้งแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งตอนนั้นเราก็ไปหาหมอเขาก็บอกว่ามันปกติต้อง พอเขาสงสัยแบบนี้เราก็เข้าสายงูให้ขึ้นจุดทูบบอกพระพิคเนตเขามีความผูกพันตรงนี้ขอว่าถ้าวีวีเป็นอะไรก็ขอให้พระพิคเนตบอกจะได้แก้ไขทันเขาจุดทูบบอกกลางคืนเช้ามาเจ็บทันทีเลยก็เลยส่งโรงพยาบาลอาการเด่นชัดคือเป็นเนื้อง,งอกหมอก็ผ่าเลยด้วยการส่องกล้องจากแผลเล็กซึ่งค่าใช้จ่ายก็สูงแต่ก็ไหวอยู่ซึ่งก้อนเท่ากำปั้นวีวีว ตอนนั้นเราก็ไม่ได้กลัวนะหมอเขาคุยกับแม่เราแค่คิดว่ามันกำลังจะออกไปจากตัวเราแล้วแต่แม่กลัวว่าเราไม่ตื่นเพราะยาสลบซึ่งหลังจากนั้นก็ชาชาที่แผลไป6เดือนซึ่งพักฟื้นนานเป็นปีกว่าจะกลับมาร้องเพลงได้เพราะเราไม่มั่นใจในการเปล่งเสียงอะไรที่ทำให้เรามั่นใจกลับมาร้องเพลงอีกครั้งวีวี เป็นเพราะว่าเราโตขึ้นสังคมมันทำให้เรารู้ว่าถ้าเรามีของดีเราก็ไม่ต้องเก็บมันไว้หนูมั่นเกินไปไหมอ่ะหันไปถามพิธีกรเพราะเมื่อก่อนหนูหน่อยบ่อยเพราะมีคนพูดว่าเขาได้ทําแน่ๆเพราะเขาเป็นลูกดาราซึ่งไม่ชอบคำนี้ต้องเราก็บอกเขาว่าเขาเลือกลูกเองไม่ใช่เป็นเพราะวีวีมีแม่เป็นดาราแม่ลูกคู่นี้นิสัยเหมือนกันมาก แล้วถ้าลูกมีแฟนละ่ะต้อมตอนแรกแรกที่เขามาปรึกษาเราก็ตุมต้มตุ้มต่อมต่อมแต่เขาชอบใครเราก็ชอบด้วยก็มากินข้าวด้วยกันและนางก็บังคับทุกอย่างคือถ้ากอดนางก็ต้องกอดแฟนนางด้วยแต่เขาไม่ใช่ลูกฉันทำไมฉันต้องกอดมันด้วยหัวเราะแต่ก็ต้องดูดูกันไปแหละต้อมก็นางบอกว่าส่องกระจกก็คือเหมือนแม่มาก รู้สึกว่านางจะได้แบบเวลาเครียดมากๆก็ช่างมันปล่อยมันเร็วเหมือนเราซึ่งเราก็เป็นแบบนี้เพราะเราเองก็ปลูกฝังแต่เล็กๆว่าอย่าไปใส่ใจกับคนที่นินทาเรา และนางก็จะบอกว่าแม่อย่าซื้อชุดแก่นะเดี๋ยวหนูใส่ไม่ได้ส่วนในเรื่องที่งอนกันคือนางเป็นตั้งแต่หมู่สี่เรื่องการเรียนนางมาถามว่าแม่อยากให้เรียนคณะอะไรนี่ก็บอกว่าแล้วแต่ลูกเลยอยากเรียนอะไรก็เรียนสรุปลูกเครียดถามกลับว่าทำไมแม่ไม่เหมือนพ่อแม่คนอื่นเขาเลยวีวี ตอนนั้นมันต้องเข้ามาหาลายัยมันต้องเลือกสายที่เรียนแล้วมันเกี่ยวกับอนาคตเราก็เลยถามว่าอยากให้เรียนอะไรดีแต่แม่ตอบกลับว่าก็แล้วแต่อ้าวก็เราคิดไม่ออกแล้วมาให้แม่ช่วยคิดแม่ก็ไม่ช่วยคิดเราก็งงไปอีกซึ่งถามว่าคำแนะนำของแม่สำคัญไหมก็คือจะฟังเป็นคนแรกๆเลยเพราะเราฟังตัวเองและฟังแม่ด้วย แต่ด้วยคำตอบของแม่ที่อยากให้เราเรียนเรารู้อยู่แล้วแต่เราก็เลือกในสิ่งที่อยากเรียนเราไม่ได้เลือกเพราะชอบเพราะเราขี้เบื่อแม่จะบอกว่าอะไรที่เราทำแล้วชอบเราจะอยู่กับมันได้จนตายต้องเพราะถ้าเลือกในสิ่งที่แม่ชอบแต่ถ้าลูกไม่ชอบหนูก็จะไม่มีความสุข และว,วันที่เขาสอบเทียบได้เราน้ำตาไหลเลยเราดีใจเราถามว่าได้ด้วยเหรอนางส่งลายมาให้ดูว่าติดอันดับที่11และเขาก็มากอดเราพูดกับเราว่าหนูช่วยแม่ได้แค่นี้เราก็เฮ้ยลูกเราโตแล้วก็แม่จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมมัธยมแล้วเพราะสอบเทียบไปมหาหลัยเลยเราก็น้ำตาคลอวีวีเราก็เพิ่งรู้ตอนนี้ว่าเขาร้องไห้ ก็เซอร์ไพรส์นิดหนึ่งหนูบอกตลอดว่าเราโตแล้วแต่แม่ก็ไม่ฟังยิงและอะไรที่ทำให้ทะเลาะกันครั้งใหญ่ต้องตอนนั้นวัยรุ่นตอนต้นเขาไม่อยากให้เรามีแฟนเราไม่คิดเลยว่าลูกเราจะหน้าตาร้ายกาจขนาดนี้เขาทำทุกวิธีทางพูดแรงมากเขาไม่เคยมีสายตาแบบนี้มันรุนแรงมากเหมือนเขากลัวว่ามีใครจะมาแย่งความรักไปจากเขาวีวี ตอนนั้นหนูก็เด็กและเราก็ไม่มีแฟนก็เลยไม่เข้าใจว่าจะมีไปทำไมต้องและอีกเคสหนึ่งเขาอยากรู้เรื่องพ่อเขาแต่เราไม่เคยบอกเขาเลยจนนะวันนั้นเขาดื้อกับเราเพราะเรื่องนี้เป็นเหตุเลยบอกว่ารู้ได้แต่ห้ามเกลียดพ่อเขาเลยพูดกลับมาว่าทำไมเขาทํากับแม่หนูแบบนี้และตั้งแต่นั้นก็เปลี่ยนความคิดก็เลยบอกว่าเราต้องให้โอกาสคนอื่นนะ เราไม่รู้ว่าแต่ละคนที่เข้ามาเป็นแบบไหนเพราะไม่มีประโยคของคำว่า h e r ยอยู่ที่หน้าผากตอนนี้รับได้ไหมถ้าแม่มีแฟนและแม่มีแฟนไหมวีวีรับได้แล้วคะ่ะต้อมมีคะ่ะคนนี้คือเขาต้องรับลูกเราได้และลูกต้องโอเคกับเขาก็บอกเขาไปว่าถ้าหนูไม่โอเคก็ต้องบอกแม่เลยนะแม่แม่จะรักเขามากแต่แม่ก็จะเลิกเพื่อลูกวีวีว ปัจจุบันเราก็โอเคโอเคมากๆต้องซึ่งถามว่าทำไมเราไม่เปิดตัวคือเขาไม่ยอมเปิดแต่จริงๆก็ไปด้วยกันทุกที่เขาก็อยู่ของเขาแบบชิวๆอายุห่างกัน8ปีเขาเด็กกว่า